แล้วครับ ตอนนี้นี่ผมมาเจออะไรก็ไม่รู้นะครับกับเพื่อน โอ้มันแย่มากเลยมานี่ เอาละไปลากมาดิ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วเหรอ จี้เซดูเพื่อนผมดิมัน เพื่อน อย่าอย่าพี่อย่า พี่ครับพี่อย่าอย่าทำแบบนั้น ใช่ อยู่ๆก็เปิดมาเลย มันได้จิ้มดิ เอ้า โอ้ <laughs> อย่า แตก
เรียบร้อย
บัตเทิล
โอ้
ฟอนทอ
เปิดก่อนได้เปรียบไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันถือไม่ได้อย่าถือดิ มาดิวะปืนไฟเฮ้ยไอ้ถือไม่ขึ้น
อืม อืมอืม
อ้า เฮ้ยเฮ้ย
อืม มานี่ ไปไหน
เฮ้ย
อืม
ไอ้
ไปไหน
เฮ้ยกดไม่โดนกดไม่โดน
เออ เออ
เฮ้ยกดเอ
เอ้า
อ
เฮ้ยทีเดียวเลยเหรอ ไอ้คอนหานั่น
แอมวิน Let's
Let's go Let's go Speed run
โอเค ตอนนั้นไม่มีใช่ไหมโอเค เงากูไปห้องนี้
ใช่ไม่ ใช่อุ้ยส้วมส้วมตัน มีคนทิ้งนาฬิกาไว้ในส้วมด้วย ไม่มีอะไรในห้องน้ำนี่มันห้องน้ำห้องน้ำคนรวยอุ้ยประตู นี่มันซาวน่านี่ มีซาวน่าอยู่ในห้องน้ำ อุ้ย
เออตกแตก มีของตกแตกอันหนึ่งอ่ะ
ตกแตก ไม่เป็นอะไรเฮ้ย นี่มัน
อะไร
แม่แก้วมณี
โอ้โหของดี
มรกต หานะ รถอยู่ไหน อ๋อ
ของดีพี่เก็บไว้เถอะ
<laughs> เก็บไว้เลย เอาไปทิ้งเอามาทำไม ในห้องนี้ไม่มีอะไรเลย อุ้ย ของดีพี่เก็บไว้เถอะ อะไรอะเสียงอะไร มงกุฎ โอ้ My King อะไรอะ แล้วไม่บอกเออ
เฮ้ยหลบหลบหลบ <laughs> บอกแล้วว่ามีมอนไปทางไหนล่ะทางทางนี้ไง
แตก เอาละรอเพื่อนเกิด รอเพื่อนไปชุบ
โอ้ย Jesus อ้ออ้ออ้อ
ไม่รอดแล้ว
โอเคไม่ตาย <laughs> เนาะโอ้โห ขอลอง ขยับไป กระดึบเข้าไปโอ้โห เข้าไป โอเค เจาะ
ได้เป็ดแล้ว
<laughs>
จับเป็ดได้
ของแพง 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 ขอลอง เฮ้ยแอนนาเบล วัดเลยพอยังเลย เกินแล้วนี่หว่า โอเค
โอ้ยคุณยิบแล้วไปทางไหนเนี่ย
รอ
โอ้ยไป
อะไรท่านี้
ใช่ เนี่ย เฮ้ยเป็ด
โอเค
จับมันออกจากรถ
<laughs> ก็แย่แล้ว
จับมัน
ช้อปปิ้ง
เอาละ ไปช็อปกันดีกว่า
ขอ
เฮ้ย
ขอยก หกยกได้หนักขึ้น
นี่ไง ไม้เบสบอล
อืม
เฮ้ย
มัน limit กี่ครั้งวะ ลืมแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันที่ชาร์จนี่ แย่แล้ว
ไอ้ปืนยาสลบ แต่เงินไม่พอ
นี่ไง stamina ขอ stamina เอ้ยนี่มันวิ่งเร็วหรือเปล่าอันนี้วิ่งเร็วนี่มีไหม
เงินไม่พอ
stamina นี่ไง stamina ขอสองอันแล้วกัน มันราคาถูก
โอเค พอดี
กดเลย
นี่น่าจะซื้อระเบิดไปวะไม่ทันแล้ว
ออฟรับ เอ้า
ฮะ
ไม่รับเหรอ ไป
<laughs> ไม่เอาเลือดเหรอ
ฮะมันแก้แล้วไม่ใช่เหรอบั๊ก
ไม่เอา ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้เหรอไหน
เขากดพอดี
ไหนดูซิ
น่าจะไม่รู้ไง ต้องลอง
เอาเอ่อ
แต่เหมือนตอนนั้นใช้ได้อยู่นะ ก่อนนะ
กดกด E รัวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนจังหวะ
โอเค ได้แหละ
จังหวะจอดำพอดี คีโม
ได้ใช่ไหมไม่ได้ขี้โม
คีโม <laughs>
Let's go Let's go ไป
เลเวลสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มัน โอ้โห
ณสถาบันเวทมนต์โอ้ย
ห้องขัง ขึ้นไปไง
อ่ามันคือที่นอนนะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้
ได้ไง
ไม่มีอะไรเลย
งั้นก็มาทางนี้เฮ้ยตู้ อย่าบอกนะว่า แกว่างเปล่า วิถ้วยรางวัล ชนะละ We are the champion นี่ไงแชมเปี้ยน กล่องนี้ต้องมีของ เฮ้ย กบ ได้กบ ได้อบอบอ่ะ
โอเค
ดูดิ เอารถหาย
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ นี่ไง ข้างตรงนั้นยังเอาไม่หมดเลย เดี๋ยวอบอบมา นะครับ เฮ้ย
อ่า
อันนี้ดีนี่ นี่น่าจะเป็นทางไปต่อนะ
อืมจะทำไปต่อ
โอ้ยได้กบมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปหาของจากทางโน้นกัน
เพลงโอเคไม่โดนเพลงโอเคไม่มี
<chuckles> เอา
<laughs>
ใจเย็น มันจะเพลงตลอดไม่ได้นะ เอามันทางเชื่อมนี่ ห้องนี้หมดแล้วเหรอ หมดแล้วนี่
อืมใช่หมดละโอ้
ไป ตอนนี้
โอ้
ตัวอะไร สวัสดีพี่ พี่ชาย พี่เป็นใคร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่แกดึง อย่า อย่าทำแบบนั้น
เฮ้ยไม่โดนเหรอ
อย่าทำแบบนั้นนะพี่ชาย เออ
ก็โดนแล้ว
แตก เฮ้ย คืนชีพแล้ว
อย่า
เยี่ยมเลย นึกว่าเงินจะตกลงมาแล้วใส่หัวตายซะอีก เฮ้ย ยังไม่ขึ้น เงินมันหนัก ลงยัง นี่ไง
โอเคได้แล้วได้แล้ว
Let's go ไปกันต่อ
แตกได้เลย
หืม
สภาพ
ไม่หรอก เอาเงินวางไว้ก่อนก็ได้ เอา เอาพวกนี้วางไว้ก่อนไหม เฮ้ยได้เฮ้ย
โอเคได้ละ
นี่ไง ไปที่ขายต่อไปแล้วก็ขายแล้วก็จบเกม ชนะ แอมวิน
ชนแล้วก็เป้งแตก
<chuckles> แตกเลยเออ ใจเย็น แต่ใช่ใช่เหมือนมันจะตกนะออฟ
อ้าวโอเค
มันจะตก <chuckles> ไปไปไป เดี๋ยวช่วยจับให้ถ้ามันจะตก ได้อยู่ไม่ตกหรอก
ว่ามันแบบเผื่อมีเข็นเข็นของมาเพิ่มไง
จับไว้อยู่ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไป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  จับไว้อยู่
เปิดก่อนเลย
นั่นแหละ
มันเท่าไหร่วะสามพันโอเคไปยกของไปยกของเงินกัน
สามพัน เนี่ยอันนี้เป็นหมื่นเลยนะ อันนี้วางรอองก่อนไหมเงินอ่ะ
อืมไปยกของเงิน
เงินวางก่อนไหม
โอเค
วางก่อน
อ่า
วางดีๆ โอเค ไป
<laughs> กิ่งตกเรียบร้อย
<chuckles> เฮ้ย เป็นหมื่นเลยนะ เราเก็บไม่ได้ เราเก็บเหรียญที่ตกตามพื้นไม่ได้
เออ
มูลค่า เอ้ยนี่ไง
เนี่ยไอ้ก้อนนะเราเชิญยกขึ้นยกขึ้นป่ะ
ตาย ขึ้น นี่ไง
โอเคได้แล้ว
เฮ้ย ให้มันเรียงๆให้มันตรงหน่อยได้ไหม
อย่า อีกหน่อยนะ
ดึงๆมันกลับมาหน่อย
เออ โอเคได้ละ
โอเค มีอีกไหม
มีห้องไหนไม่ไป
หมดแล้วนี่ หมดแล้ว หมดแล้ว ไป หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
แค่กดแท็บดูสิ หมดแล้วอ่ะ
แต่มีบางชิ้นที่เราไม่เจอนะถ้าเกิดมันไม่ขึ้นนั่นแหละ
ใช่ แต่เราไปทุกห้องแล้วนะ
เหรอ
โว้ว เพื่อนหาย เล่นอะไรกันไม่รู้แล้วเพื่อนหายเอาอยู่นี่ <laughs> ไป
และไอ้ตรงที่ไอ้ชั้น
ไปลงหม้อมา
เดินลงไปนั่น ชั้นเดินลงไปเราไปดูเลยใช่ไหม
ไปแล้วไปหมดแล้วนี่
ไอ้ตรงหน้าหน้า หมดแล้วเหรอโอเค
ใช่ ไปหมดแล้วไป ลากเขาใส่เลย
มาแล้ว
ไม่โดดลงนี้อ่ะลงบันไดทำไม
<laughs> ไม่ลดเลือดไง
ลงเลย
no damage
stamina น้อย ตั้งหกสิบแต่รู้สึกมันยังน้อยอยู่อ่ะ ไอ้พวกลิ้นชักเรายังไม่ได้เปิดเลยนี่ เอาให้เรากลับไปที่
เนี่ยตรงนั้น
truck
ดูไปแล้วเหรอ
หมดแล้วนะ
เนี่ยไม่ได้เปิด
หมดแล้ว
ไม่มี ตรงนั้นอันนี้เปิดแล้วเหรอ
ก็เปิดแล้วนี่
เปิดแล้วโอเค
มันไม่มีมัน โบอ่ะ เฮ้ย ออฟออฟออฟ อย่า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 เดินลงไป
มัน มันมันไม่ได้ยินเสียงเว้ยมันตาดีแต่มันไม่ได้ยินเสียง
เออ
ใช่มันตาดีไม่ได้ยินเสียง
ไปละ ลาก่อน
เฮ้ยมันเห็น มัน
ลาก่อน Goodbye ไปละ ไปคนเดียว No ไปคนเดียวไม่ได้ ไป อะไร
กูไปละ
ฮะ ทำไมตาแดง
Let's go
Let's go ฮ่าตามไม่ทันหรอก วิธีการเล่นที่ถูกต้องทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง เดี๋ยวเพื่อนก็ตามมาทันเอง
เฮ้ยกันกันแตกเอาเลย ไม่คิดมาก
วิธีไงไอเนี่ยไอเปหามเพื่อนอ่ะ
เอ่ออันนี้
อันนี้ stamina
มาเดี๋ยวแชร์แล้วนะ
ไป let's go ไม่ไม่ใช่ let's go
โอ้
โอ้ อะไรขึ้น
โจ
ไม่มีอะไรหรอ
เฮ้ยมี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 เอ้ยติด
ไหน
กูติดโอเค
<laughs> เฮ้ยช็อตหาแล้วหนึ่งช็อต กูติด เฮ้ย นี่ไงก็ตา อุ้ย
อ่า
น้องแกกระแทกไปทีหนึ่งเฮ้ย สองทีละ
เฮ้ยระวังนะ
ไม่เป็นไรหรอก
จับตรงจมูกอ่ะ มันระเบิดได้ด้วยตรงจมูกมันอ่ะ
เออ ใช่เหรอ เฮ้ย
ได้ถ้าจับไปแบบสักพักมันจะระเบิด
อะไรอ่ะ เอ้า
มันแตกง่ายมาก มันแตกง่ายโอเคได้ละ
เฮ้ยกบ กบ
วางกับพื้นเลยเจ๊
ฮะมันจะเด้งอ่ะ
ไม่วางพื้นเหรอ เออ
อุ้ย ข้างนอกเดี๋ยวเอาแถวนี้ให้หมดก่อนดีกว่า
หมดแล้วนี่
ทางนู้นทางไปต่อ ไปที่ห้องน้ำใช่ไหม
เฮ้ยนี่ ของดีเอาไปขายก่อนเลยเดี๋ยวมา
ฮะ อันนี้ด้วยนี่แกเจ แกจัน แกจันจันแกจีเกกัน เจกัน เพื่อนหายเงียบเหงา ช่างเปล่าเปลี่ยวและอ้างว้างเหลือเกินไปดีกว่า เอ้าพุททักปุ๊บมาปั๊บมาไปเลย
I'm back. <laughs>
Let's go เฮ้ย back go
เฮ้ยไม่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  อย่าอย่า
กลับไปไปกลับไปเด็ก
อย่าโยน มึงมานี่ มานี่
อะไร
ตามกูมานี่อย่าโยน
อ๋อคือ เฮ้ย
โอ้โห อ้าวกูวิ่งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยกงมา
กูหมด
Jesus เฮ้ยน่ากลัวจังอะ เฮ้ย จะต้องไปชุบก่อน ไป <chuckles> เอารถหาย รถหาย โอ้ กันแตกใส่ไปเลย เดี๋ยวตัดเอาใส่สิ ใส่ไม่ได้ เก็บไว้แล้วกัน รถหายเอาเอาเอาเพื่อนไปไว้ก่อน นี่ไงได้เล่นแล้วไป เอาเพื่อนแบบคือเพื่อนไม่มีราคาเหรอ โอ้อะไรเนี่ย แย่ระบบเกมแย่มากเลย ป้องกัน นั่นแหละ ไป ทีนี้ก็ยกไปได้ละ เอ้ย อะไร เสียงอะไร มานี่ โอ้ยเด็ก อย่าเด็ก เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยจะปุ๊บ ลบ อ้า
นั่นแหละ สุดยอด <laughs> perfect
ไปสุดยอดมันไม่ perfect เอาล่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่มัน ยา
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โดนไป
เฮ้ย
ฮะหายไปไหนอ่ะ
โอเค
เฮ้ยยังอยู่เหรอ
กีตาร์ ไอ้กีตาร์ดักเต้น
อืม อืม เฮ้ย นี่ไง ไป เฮ้ย yes I win ฮ่าฮ่าชนะ
เฮีย
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ